ถ้าบ้านดูดีเกินไปจนเราเผลอวางใจ ระวังให้ดี เพราะบางทีปัญหาอาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะคะ ใต้ฝ้าใต้เพดานนะคะ วิธีเช็คลองสังเกตดูว่าเขามีคราบน้ำคราบเหลืองหรือเปล่า แล้วก็เราสามารถนะคะ เปิดตัวฝ้าเนี่ยดูว่ามีรอยรั่วรอยเชื้อราหรือเปล่า ถ้าฝ้าเราปิดสนิทเนี่ยลองสังเกตว่ามีกลิ่นอับหรือว่ามีความชื้นรอยชื้นอะไรหรือเปล่า ใต้พื้นนะคะ วิธีเช็คก็คือเดินให้ทั่ว หากรู้สึกว่ายวบหรือมีเสียงปอแปะถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดี ใต้ตู้ไฟหรือระบบไฟฟ้า วิธีเช็คเนี่ยให้เราเปิดตู้ดูว่าสายข้างในเนี่ยเดินเป็นระเบียบหรือเปล่า มีสายไหนหลุด สายไหนพันกันมั่วไหม ดูว่ามีสายกาวไหม ตรวจเบรกเกอร์ว่าแบ่งเป็นกลุ่มชัดเจนหรือเปล่า เช่น ห้องนอน ห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น ที่เกิดเหตุไฟไหม้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็เกิดมาจากตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็คให้ดี เรารีโนเวทเองทุกหลัง ตรวจเช็คระบบครบก่อนส่งมอบทุกครั้ง เพื่อให้คุณมั่นใจว่าสวยทั้งภายนอกและปลอดภัยจากข้างใน Renovate by Capital Asset บ้านสวยถูกใจในสไตล์ของคุณ